สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ สู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ ผ่านมุมมองบรรการในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ คือขณะนี้นะ ถ้าเรามองเห็นวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ การเงินโลกในขณะนี้นะ ซึ่งมี ตัว trigger ตัวจุดชนวนคือโควิด สิบเก้า นะครับการเงินเองก็เป็นตัว catalyst นะหรือตัวเร่งปฏิกิริยานะทำให้ กระบวนการเศรษฐกิจถดถอย และมีโอกาสที่จะถลำลงไปสู่สภาวะเศรษฐกิจนะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ที่สุดนะทั่วโลกนะครับ ซึ่งผมเองเรียกว่า Global Great Recession นะได้กล่าวไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะตั้งแต่ประมาณกันยายนตุลาคม พฤศจิกายนธันวาคมเนี่ยผมพูดมาเรื่อยนะครับว่าผมเห็นเหตุปัจจัยพื้นฐานนะผมไม่ได้บอกว่า เดาในอนาคตนะครับแต่เห็นจากเหตุปัจจัยพื้นฐาน ซึ่งผมได้ติดตามมาตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วมาทำช่อง YouTube นะเพื่อจะมาเล่าสู่กันฟังนะก็ไม่ได้คิดว่าจะคาดการณ์แม่นยำอะไร แต่ก็คาดการณ์ว่าถ้า ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนะน่าจะปลอดภัยนะมากกว่า เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะมันก็จะ รับมือไม่ทันนะจึงมาพูดกันตั้งแต่เริ่มทำช่องเมื่อ สอง ปี กว่านะครับ น่าจะเป็น สอง ปี สามถึงสี่ เดือนละนะ คราวนี้วันนี้ก็จะมาคุยว่าถ้าเราจะมองเหตุการณ์ในอนาคตนะเทียบเคียงกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้นะกับวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย ถ้าเรามองย้อนไปในปี สองพันแปด นะครับ สองพันแปด ตอนที่เกิด Great Recession นะเศรษฐกิจสหรัฐนะโดยที่ตลาดหุ้นเนี่ยดาวโจนส์ นะครับพวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการร่วงนะครับล่มนะเขาเรียกว่า Market Crash ต่อมา ธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve นะครับและรัฐบาลเนี่ยนะก็มีแผนจะเข้าไป bail out นะเข้าไปโอบอุ้มเข้าไปช่วยเหลือนะบรรดาธุรกิจองค์กรนะบริษัทสถาบันการเงินธนาคารต่างๆนะ ที่เขาเรียกว่า too big to fail อะนะใหญ่เกินไปที่จะล้มเพราะล้มแล้วมันอาจจะอันตรายนะในมุมมองของเขานะ บรรดาธนาคารกลางแล้วก็รัฐบาลในยุคสมัยนั้นนะซึ่งเป็นยุคสมัยของ เอ่อเป็นรอยต่อนะครับนะตอนนั้นเลือกตั้งเสร็จนะครับก็ น่าจะเป็นยุคของสมัยประธานาธิบดีโอบามานะ คราวนี้เนี่ยนะสถานการณ์ก็ดูเหมือนทรงๆนะคือเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากที่ฟื้นคืนนะครับนะผมใช้คำว่าฟื้นคืนเพราะว่า จี ดี พี กลับมาเติบโตนะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมเพราะมันเติบโตอยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณสักสอง ถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูลักษณะของการฟื้นคืนของมันเนี่ยมันไม่ปกติเท่าไหร่นะซึ่งนักวิเคราะห์นักยุทธศาสตร์หลายท่านนะใน ตะวันตกที่ผมติดตามข้อมูลมาเขาก็บอกว่า มันดูเหมือนมันจะเอ่อเป็นการพยุงไปเรื่อยๆ หรือพูดง่ายว่าเป็นการ reflate นะคือทำให้ ฟองสบู่มันยืดออกไปนะเพราะว่าการที่ธนาคารกลางนะครับทำ คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม นะครับโดยการที่เริ่มแรกเนี่ยลดดอกเบี้ยลงมาให้เป็นศูนย์นะเรียกว่าใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงิน ลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะนโยบาย Zero Interest Rate Policy นะ ก็ พยุงมันนะไม่ให้มัน ทรุดนะแต่สำหรับนักวิเคราะห์หลายท่านมองว่ามันเป็นการ reflate นะ reflate ก็คือเป็นการทำให้ฟองสบู่นะมันพองใหญ่ขึ้น ก็เป็นการ bail out นั่นเองนะไม่ให้พวกสถาบันการเงินนะองค์กรยักษ์ใหญ่มันล้มลงมานะ คราวนี้เนี่ยนะในวิกฤตรอบนี้นะนะครับนะ ทางธนาคารกลางก็มาใช้โมเดลแบบเดิมนั่นก็คือลดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์นะครับตามที่เราเห็นในตอนช่วงเดือน มีนาคมนะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักต้นมีนาคมนะ ก็ลดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์แล้วก็เริ่มทำนโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นนะที่เรียกว่า Unlimited คิว อี นะซึ่งก็พิมพ์มาเรื่อยๆตอนนี้ บัญชีงบดุลนะครับของเฟดก็ ทะลุเจ็ดล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วนะ ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยมันอยู่ประมาณ ไม่ถึงสี่ล้านล้านดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปทะลุเจ็ดล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว ก็บอกว่าในช่วง สามถึงสี่ เดือนมานี้หนี้สิน นะครับของสหรัฐนะก็พุ่งขึ้นเร็วนะ เพราะว่า จำเป็นต้องพิมพ์เงินออกมานะเข้ามาอุ้มนะบรรดา ธุรกิจต่างๆนะภาคส่วนอุตสาหกรรมต่างๆรวมถึงคนส่วนใหญ่นะที่ถูกผลกระทบจากการล็อกดาวน์นะปิดเมืองปิดประเทศ ธุรกิจการค้าขายต่างๆเนี่ยนะถูกผลกระทบไปหมดเลยนะทั้งภาคการผลิตบริการนะครับนะทุกภาคส่วน คราวนี้เนี่ยนะถ้าเราจะคาดการณ์นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นในสถานการณ์เศรษฐกิจในสหรัฐแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยนะเราต้องมองย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ดูประวัติศาสตร์นะครับนะที่มีลักษณะนะคล้ายๆแบบเดียวกันนี่ก็คือประวัติศาสตร์สมัยญี่ปุ่นนะครับเกิด วิกฤตตลาดหุ้นนิเคอิ ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเกิดตลาดหุ้นนิเคอิร่วงล่มลงมาอย่างแรงนะและตอนนั้นเนี่ย ก็มีลักษณะคล้ายๆกับ Great Recession นะแต่มันเกิดก่อนนะเราต้องบอกว่า Great Recession มีลักษณะคล้ายๆกับตลาดหุ้นนิเคอิ ก็ ทาง บี โอ เจ นะครับธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้ามาอุ้มเหมือนกันนะอุ้ม สถาบันการเงินนะธนาคารของญี่ปุ่น ตอนนั้นก็ใช้วิธีการ ระดมเงินภายในประเทศนะกู้ผ่านประชาชนนะออกพันธบัตรนะรัฐบาล ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะว่าประชาชนประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ที่รักชาตินะครับนะมีระเบียบวินัยสูง มีเงินเก็บเงินออมสูงนะ เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลนะครับนะลำบากนะประชาชนชาวญี่ปุ่นก็มาช่วยเหลือกันนะก็มาซื้อพันธบัตรใช้เงินกู้ภายในประเทศ แต่นับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันก็ว่าได้นะครับ ใน สิบ ปีแรกเนี่ยนะฮะ การฟื้นตัวเนี่ยมันก็มีลักษณะ ที่บอกว่า จี ดี พี มันโตต่ำกว่าเดิมนะต่ำกว่าปกติ นะกระตุ้นอย่างไรเนี่ยนะมันก็ มีลักษณะแค่ทรงๆทรงตัวเฉยๆนะ แล้วก็ ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ บี โอ เจ เนี่ยนะก็เข้าไปซื้อนะครับเวลาเจอปัญหาในตลาดทุนตลาดหุ้นก็เข้าไปอุ้มอ่ะนะก็เข้าไปซื้อ สินทรัพย์นะพวกพันธบัตรนะหรือว่าเข้าไปซื้อหุ้นนะฮะจนทุกวันนี้เขาบอกว่า ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของตลาดหุ้นนะทั้งหมดนะ เหตุผลก็คือเข้าไปพยุงนั่นเองนะไม่ปล่อยให้กลไกตลาดเสรีมันทำงานนะไม่ให้มัน reset ตัวมันเองนะครับ และโมเดลเนี่ยก็เลยทำให้นักเศรษฐศาสตร์นะยุคสมัยนั้นน่ะนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปี สองพัน เนี่ยก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย สภาวะเศรษฐกิจเรียกว่า มันเหมือนกับมันไม่เติบโตเลยนะมันเรียกว่าเกิดเรียกว่า lost decade นะ lost decade ก็คือทศวรรษที่สูญหายไป นะมันทุกวันนี้ญี่ปุ่นเลยโตเหมือนกับ เหมือนกับอยู่ได้อะนะ จี ดี พี โต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนไม่โตนะครับ แล้วก็ บรรดาธุรกิจต่างๆก็พยายามนะจะไปตั้งฐานข้างนอกประเทศนะครับนะเพื่อจะ อยู่รอดนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับถ้าเรามอง วิกฤตรอบนี้นะครับเรานึกถึง Great Recession สองพันแปด ในสหรัฐ แล้วก็นึกถึง Lost Decade นะครับนะทศวรรษที่สูญหายนะตามที่ประวัติศาสตร์พูดถึงนะในญี่ปุ่นนะครับว่า ขณะญี่ปุ่นเนี่ยนะเป็นประเทศที่มีวินัยทางการเงินสูงนะครับมีการเก็บออมสูง ชาวญี่ปุ่นเนี่ยขยันทำการงานนะครับเอาจริงเอาจังเนี่ยพอเจอวิกฤตในช่วงที่ตลาดหุ้นนิเคอินะร่วงล่มนะเกิด Market Crash ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ทุกวันนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นยังเรียกว่าทรงๆสุดๆนะถึงแม้หลังจากที่มีนายกรัฐมนตรีนะครับนะไฟแรงนะครับนะ ก็ มาหาทางกระตุ้นนะเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยกะว่าจะกลับให้ขึ้นมาแบบร้อนแรงนะก็เรียกว่า อาเบโนมิกนะพยายามจะใช้เศรษฐกิจโดยการสร้างหนี้ก้อนใหม่ออกมานะหนี้ปริมาณมาก เพื่อจะเข้ามา stimulate นะเข้ามากระตุ้นนะเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะให้กะว่าให้มันแบบคึกคักนะ ซึ่งมันก็ดูว่าเหมือนจะทำไปได้อยู่สักพักหนึ่งนะแต่สุดท้ายมันก็กลับมาตกนะคล้ายๆกับช่วง lost decade มาโดยสรุปก็คือว่านับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ดูเหมือนทรงๆทรุดๆนะฮะมันไม่ได้กลับมาเข้มแข็งนะครับแล้วก็หวือหวานะร้อนแรงเนี่ย เหมือนในช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะถ้าเราดูสังเกตนะ โมเดลนะที่ธนาคารกลางเนี่ยตอนเกิดวิกฤต Great Recession สองพันแปดนะแล้วก็เกิดวิกฤต เศรษฐกิจในยุโรปนะครับ ในช่วงปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะฮะวิกฤต ในกรีซเป็นต้นนะ เราจะมองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสหรัฐและก็สหภาพยุโรปเนี่ยก็พยายามใช้โมเดลนะ คล้ายๆกับของญี่ปุ่นนะแต่ว่าใช้วิธีการสร้างหนี้สินนะครับแล้วก็พิมพ์เงินออกมาไม่อั้นนะครับนะ เป็น คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม นะรวมถึงปฏิบัติการก็เรียกว่า Operation Twist นะครับก็มีการ swap กันคือธนาคารกลางอ่ะนะช่วยเหลือกันนะไม่ว่าจะเป็น ในสหรัฐนะครับใน ยุโรปนะในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะก็ช่วยเหลือกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็มีอาการเหมือนกับ ซึมๆนะถ้าเราสังเกตนะตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ย เศรษฐกิจมันโตแบบ คือมันชะลออ่ะนะมันชะลอลงนั่นเองนะยิ่งหลังๆเนี่ยจะเห็นชัดนะครับ คราวนี้พอวิกฤตโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยคราวนี้มันก็เลยจะไปมองว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยผมบอกว่ามองย้อนกลับโมเดล รูปแบบนะที่ธนาคารกลางใช้กันนะนะครับตั้งแต่สมัยนู่นเลยนะครับญี่ปุ่นนะนะตอนที่เกิด วิกฤตตลาดหุ้นนิเคอินะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะญี่ปุ่นทำอย่างไรทุกวันนี้ผ่านมาจะสามทศวรรษ นะแล้วก็รู้สึกว่าสามทศวรรษเนี่ยนะมันก็ยัง เหมือนทศวรรษที่สูญหายอยู่เลยนะครับ lost decade ส่วนทางด้านสหรัฐนะครับกับสหภาพยุโรปเนี่ย นะครับก็ ใช้โมเดลตามญี่ปุ่นนะแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างในเรื่องของการกู้เงิน ซึ่งญี่ปุ่นที่ไม่ค่อยเดือดร้อนมากเนี่ยนะเป็นเพราะว่าเขาใช้กู้เงินภายในประเทศนะซึ่งอย่างไทยเราก็ใช้รูปแบบคล้ายๆเนี่ยนะ ที่เขาจะออกไอ้พันธบัตร ไอ้เราไม่ทิ้งกันน่ะนะรวมถึงจะกู้เงินภายในประเทศนะครับนะเขาเลยคาดว่านะจะไม่ถูกผลกระทบมากนะจากเรื่องของ เสถียรภาพนะฮะการเงินน่ะถ้าเราไปกู้ยืมเงินต่างประเทศเนี่ยมันจะกลัวเรื่องนี้นะแต่ว่าของไทยเราจะกู้เงินภายในประเทศนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่านะถ้าเราดูจากโมเดลนะรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น สหรัฐและสหภาพยุโรปนะฮะมันก็น่าคิดนะครับนะว่าเศรษฐกิจทั่วทั้งโลกเนี่ยจะสามารถกลับมาหวือหวาได้ไหมนะซึ่งดูเหมือนสัญญาณประวัติศาสตร์เนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะเพราะนั้นจึงเล่าสู่กันฟังนะเผื่อทุกท่านที่ไม่เคยได้ยินนะจะได้ฟังแล้วก็นำไปขบคิด พินิจพิจารณานะครับนะเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับนะในท่ามกลางวิกฤตครั้งนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับจึงเล่าสู่กันฟังก็ขอทุกท่านใช้วิจารณ์นะครับในการรับฟังแล้วก็นำไปพิจารณาใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสวัสดีตามนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ